ครับก็ขอความสุขสวัสดีครับผมสำหรับวันนี้ก็ผมได้ ได้อัดคลิปนะครับในวิธี เวียนเทียนในวัน วิสาขบูชาครับผม ที่วัดห้วยใหญ่นะครับวันนี้ก็เป็นการที่ ทำบุญ หลังจากตอนเช้าก็ทำบุญ ตักบาตรทำบุญเสร็จเรียบร้อยตกมาตอนเย็นก็ทุ่มครึ่งสองทุ่มนะครับเป็นการ เวียนเทียนรอบพระอุโบสถนะครับ อันนี้ก็ทางคณะกรรมการก็มีการ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับสำหรับญาติโยมที่จะมาเวียนเทียน ก็บูชานะครับเนาะไม่ไม่ได้ เก็บเงินเก็บทองนะครับนะแล้วแต่ทำบุญนะแล้วแต่จะทำบุญใส่บาตรเนาะ ห้าบาทสิบบาทก็แล้วแต่เนาะทาง วัดเขาก็จัดให้นะสำหรับดอกบัวดอกไม้ธูปเทียน สำหรับเป็นพุทธบูชานะ คุณของพระพุทธเจ้าเนาะที่ เราเป็นชาวพุทธก็ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ในสี่วันนะครับที่จะมีวันวันนี้ก็เป็นวันวิสาขบูชา มีวันมาฆบูชาวันอาสาฬหบูชา นะที่มีการเวียนเทียนกันเนาะ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญนะที่ เวียนเทียนรอบพระอุโบสถเนาะ อลังการตอนนี้ญาติโยมก็ทยอยกันมานะครับทยอยกันมา อันนี้ผมก็มาเข้ามาถ่ายด้านในนะครับเข้ามาถ่ายด้านในก็ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นด้านนอกที่ผมมาถ่ายภาพบรรยากาศเดือนก็สิบห้าค่ำเพ็ญเต็มดวงนะครับเนาะ ด้านโน้นมองเห็นตอนนี้ก็สวยมากพระอุโบสถนะอุโบสถ พระอุโบสถนะผมถ่ายมุมไกลนะให้ได้ชมกันนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศอันนี้ก็จะเป็นด้านทาง ซ้ายมือนะครับเป็นด้านทางซ้ายมือ ของอุโบสถด้านหน้านะครับอุโบสถด้านหน้า ของวัดห้วยใหญ่ครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นจัดวิธีเวียนเทียนกันนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ถึงเวลานะครับก็ เวียนเทียนก็ประมาณสักสองทุ่มนะครับ ก็รอญาติโยมญาติโยมคนไหนที่รีบเขาก็เวียนเทียนก่อนนะครับ เขาก็มาเวียนก่อนแล้วก็กลับนะอันไหนก็ ดังนั้นก็รอพิธีในการกล่าวคำบูชาก็จะนี่ ด้านนี้เป็นด้านขวาของพระอุโบสถนะครับเนาะ อลังการมากนะครับเนาะอุโบสถ ครับตอนนี้ก็จะเป็นญาติโยมก็มานั่งเป็นจุดๆนะครับเนาะ นั่งเป็นจุดๆสำหรับที่จะรอเวลาในการที่จะกล่าว คำบูชานะดอกไม้ธูปเทียน ครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับตอนนี้พระ เดชพระคุณพระอาจารย์พระอาจารย์พระปรัชราวุฒิทิตปัญโยนะท่านก็ เป็นหัวหน้าพิธีที่ได้เข้ามา นอกนั้นจะเป็นพระที่จะเข้ามาในอุโบสถนะครับพร้อมที่จะ ได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้วก็จะมีการกล่าวคำบูชาวันวิสาขบูชา เป็นอันดับต่อไปนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับที่จะทำพิธีนะตอนนี้ก็ จะมีการจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับตอนนี้ก็ได้เวลา นะที่จะ พาญาติโยมนำกล่าวนะครับเนาะ ก็จะมีหนังสือให้นะครับมีหนังสือให้ที่เป็นการพิมพ์แจก ในวันเขาเรียกว่า เป็นวันวิสาขะนะในการที่จะมีก็ยาวมากนะครับยาว ในการบูชา ครับตอนนี้ก็เป็นการรับศีลก่อนนะครับเนาะก่อนที่จะบูชาก็มัคคทายกก็กล่าว เขาเรียกว่า กล่าวคำสมาทานเนาะสมาทานศีล พระอาจารย์ท่านก็จะ ให้ศีลห้านะครับเพื่อทำให้บริสุทธิ์ผุดผ่องก่อน ก่อนที่จะเวียนเทียนก็ต้องรับศีลเนาะ ให้ศีล ศีลห้านะครับก็เป็นการที่เป็นพื้นฐานในการที่เราจะต้องมีกันทุกคน ครับ นี่ก็ ท่าน พระครูประหลัดสราวุธท่านก็เจ้าวาดท่านก็ให้ศีลอยู่นะครับ ให้ศีลห้าสำหรับ ญาติโยม ศีลนี้ก็มีดีเยอะมากแล้วครับเนาะตอนนี้ก็เขาว่าศีลส่งทำให้สูงศีลปรุงทำให้สวยศีลนำทำให้รวย ศีลช่วยทำให้รอดนะครับก็ เพราะฉะนั้นก็ ต้องรักษาศีลห้ากันไว้ครับผม ครับอันนี้ก็ ก็จะมีการกล่าวแล้วครับตอนนี้ก็กล่าวคำบูชาเป็นคำบูชา คือก็ยาวมากนะครับนะสำหรับบูชาในวันวิสาขบูชานะ ก็จะมีพระ ท่านนำกล่าวนะครับนำกล่าว ให้ญาติโยมด้านนอกได้ได้ฟังด้วยนะได้ยินด้วย กันในการกล่าวคำบูชา ในวันวิสาขบูชากล่าวเสร็จก็จะมี คำ แปลให้ได้ฟังด้วยนะครับก็ถือว่า ได้ทั้งบาลี ได้ทั้งคำแปลนะบางคนก็ฟังบาลีก็ไม่ออกก็ต้องมีการแปลด้วย ก็จะพรรณนาไปในคุณครับ ในคุณงามความดีของพระพุทธองค์ท่าน จะเป็นวันอประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพาน นะเกิดก็วันวิสาขะตรัสรู้ก็วันวิสาขะ ปรินิพพานก็วันวิสาขะเพ็ญเดือนหก ก็ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับที่พระพุทธเจ้าท่าน
ขอจงทรงรับ
ทุกพระองค์นะจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะมีอะไรพิเศษพิเศษนะ ที่ที่ที่มนุษย์เราไม่ค่อยมีก็ถือว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมีไว้ เพราะฉะนั้นเป็นวันที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนา เราก็หวนระลึกนึกถึง เป็นการบูชาปูชาจะปูชนียานังหลังจากเสร็จพิธีแล้วก็ เดี๋ยวก็จะมีการจุดธูปจุดเทียนนะครับมีการจุดธูปจุดเทียนหลังจากที่ บูชากล่าวคำบูชาเสร็จแล้วก็จะมีการจุดธูปจุดเทียนนะครับเนาะ ตอนนี้ญาติโยมก็ดูด้านล่างด้านนอกตรงนี้ก็จุดธูปจุดเทียนพร้อมที่จะ เดินเวียนทักษิณาวัตรคือเวียนขวานะครับเวียนขวาเขาเรียกว่าทัก ทักษิณาวัตรคือเวียนขวา ตอนนี้ พระก็จุดธูปเทียนเหมือนกันนะครับเนาะ จุดธูปเทียนเหมือนกันสำหรับญาติโยมก็จุดตอนนี้พระอาจารย์ก็รออยู่ที่พร้อมแล้วจะ นำกล่าวคำแต่ละรอบนะครับก็จะมีพุทธคุณอิติปิโส คือบุญคุณของพระพุทธเจ้า รอบที่สองก็จะเป็นอสวาขาโต บูชาพระธรรม คำสั่งสอนของท่าน รอบที่สามก็จะเป็นสุปฏิปันโนคือสาวกของท่านอะไรประมาณนั้นก็จะเป็น บูชารอบแรก ครับตอนนี้ก็ฟัง นั่นกันไปเรื่อยๆนะครับ
สัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโต อนุยุคานิอาถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเอตังโลกาสติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อิปุริสยุคานิอาถปุริสโภคลา โต
โดอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโย
อนุต
ตังบุญ
ญาเกตังโลกาส
ติ
ครับหลังจากที่ เวียนครบทั้งสามรอบเสร็จแล้วก็จะมีการ เอาดอกไม้ธูปเทียนนะมาวางที่ที่จัดให้วางนะครับนะอาจจะเป็นต้นที่เสมา หรือจะเป็นที่วางนะจะมีที่วางอยู่นะครับจัดให้วางหลังจากเสร็จพิธีแล้วก็จะเข้าไปในอุโบสถ โยมท่านใดที่จะเข้าไปก็เข้าไปนะประมาณนั้นเพราะว่าเข้าไปหมดคงคงไม่ไหว ก็มีญาติโยมเข้าไป รับรับพรเนาะก็ด้านนอกก็ยังไม่เสร็จแล้วก็ก็รับพรด้านนอกด้วยอะไรประมาณนั้นสำหรับท่านใดที่ยังเอาเวียนไม่ครบก็ก็ต้องเวียนให้ครบสามรอบ ตอนนี้พระเดชพระคุณท่านทุกรูปก็ได้เข้ามาภายในอุโบสถเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะ ให้พรสำหรับญาติโยมที่ เวียนเทียนเสร็จ ตอนนี้พระอาจารย์ พระอาจารย์ปลัดพระครูปลัดสราวุธก็ท่านก็กำลังให้โอวาท ในการ มาเวียนเทียน ก็ให้โอวาทให้คำแนะนำหลายๆอย่างนะครับตอนนี้ท่านก็ให้โอวาท ครับเสร็จแล้วก็เป็นการให้พรเนาะเป็นการให้พรยะถาสัพพีก็ถือว่าเป็นการ เสร็จพิธีนะในการที่เวียนเทียน ในวันวิสาขบูชาก็ปีหนึ่งก็ เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งนะครับที่เราชาวพุทธ หลังจากที่ไม่ได้เวียนมาสองปีแล้วนะครับที่ช่วงติดโควิด ก็เลยก็ อันนี้ก็ยังยังญาติโยมก็ยังไม่มากเท่าที่ควรเนาะไม่มากเท่าที่ควรเพราะว่าก็ยังมีการกลัวกันอยู่เนาะ ตอนนี้ก็ รับพรเนาะรับพรก็ เสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับกันนะครับหลังจากเสร็จพิธี ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะหลายๆอย่างนะก็ต้องระมัดระวังนะก็ต้องระมัดระวังกัน ในการประกอบสัมมาอาชีพหลายๆอย่างต้อง ช่วยกันเนาะ ต้องใส่แมสล้างมืออะไรประมาณนั้น ครับหลังจากนั้นมคทายกก็กล่าวคำ กราบพระนะกราบพระ แล้วก็จะ เดินทางกลับ ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธี สำหรับคลิปนี้ก็ก็ความยาวพอสมควรนะที่ผมถ่ายแล้วก็ตัดต่อ ก็ถึงมาอัด คลิปตอนเช้านี่เองนะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่
พังอภลาทางขมะขเมพันเต
หลังจากนั้นก็ วันทานะครับเสร็จแล้วก็จะวันทากลับกันสำหรับพระ
อายากตังปุญญังสามินา
ภิกษุที่ร่วมในการ
อนุโมทิตาพัง
อยู่ที่วัด
สามินากตังปุญญังไมหังราสพังสาธุ
มีการ กล่าวคำนอบน้อมถือว่าเป็นการเสร็จพิธี
สา ธุอนุโมทามิ เสร็จพิธีแล้วเสร็จพิธี
วันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นไปด้วยดีนะครับเป็นไปด้วยดีราบรื่นด้วยดีในการ บูชานะครับนะวันวิสาขบูชา ซับสำหรับวันนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับก็คงไม่มีอะไรมากแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรดีๆผมก็จะนำมาออกคลิปนะในการเผยแผ่ ในการให้ได้ญาติโยมได้ดูได้ชมกันนะ ในหลายด้านในหลายมุมนะครับในการ ทำ ในวันต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม